นีมีบุญคุณอันใหญ่หลูงที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่ลังเมื่อยังนอนเพลแม่เราเฝ้าโอละเหกล่ำลูกน้อยนอนเพลไม่ห่างหันเหไปจนไกลเมื่อเล็กจนโต แม่พายพร้อมย่อมเกิดแต่รักลูกปักดวงใจเติบโตเล็กจนใหญ่หนี่และนาอะไรม่ใช่ใดนาเพราะข่าน้ำนมควรคิดพินิดให้ดีข่าน้ำนมแม่นี้ ว่าแม่จาลูกคิดถึงค้าน้ำนมเลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกินข้าน้ำนมรวนชวนให้ลูกฝังแต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน พากเพียนจนสิ้นหยดเหนึ่นน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่ น้ำนมครวนชวนให้ลูกฟังแต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดินบูวเรียนพาาเพียนจนสิ้นหยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณ อันพระคุณแม่นับขนาเกินกว่าอยากหาไหนพรสุธาที่กว้างไกล พระคุณแม่นี้มากเสียยิ่งกว่ายาแม่อุ้มท้องแสนทอรมาเมื่อลูกเกิดมาแม่นั้นยิน องผิวกายแม่ใช้พัดวียามหิวกระใดแม่ให้ห่วงหาป้อนน้ำข้าวปลาลูกแสนเรรมปรีพระคุณแม่นั้นอนนั้นต์เลือทีผู้ใดจะมีเสม,มอ เลี้ยงมาจนใหญ่แม่ยอมเหนื่อยกายหาเงินส่งเสียให้เรียนจงอย่าลืมคิดทดแทนคุณท่านก่อนบันปลายแม่เปรียบดังเหมือน ใส่ใบแกแผ่เนื้อเสียนไว้ผ่านพ้นสักวันคงเปลี่ยนคอยมันเพียนเยี่ยมเยียนเมื่อท่านชราแม่คงชงแงอยากแลเห็นหน้า แม่ลูกไม่มาแม่คงเจ็บช้ำรุอดีอย่าทิ้งให้แม่ได้แต่งอยเงามองหาลูกเต่าสักคนไม่มีอย่าคิดลืมแม่เมื่อแก่ชรา ท่านเลี้ยงเรามาช่วยชุบชีวีเลือดในอกนั้นกลั่นจนล้นปรีน้ำนมแม่นี้มีค่านับอนันตผู้คนหมื่นแสนทั่วแดนนับล้านแต่ว่าแม่นั้น เห็นมีอยู่แค่คนเดียวผู้คนหมื่นแสนตั่วแดนนับล้านแต่ว่าแม่นั้นเห็น เมื่อยังนอนเพลแม่เราเฝ้าโอละเหกล่ำลูกน้อยนอนเพลไม่ห่างหันเหไปจนไกลเมื่อเล็กจนโตแม่ะนอแม่พายพร้อมย่อมเกิดแต่รักลูก ปากดวงใจเติบโตเล็กจนใหญ่หนี่และนาอะไรไม่ใช่ได้นาเพราะข่าน้ำมคนมควรคิดพินิตให้ดีข่าน้ำนมแม่นี้ แม่จา้าลูกคิดถึงข้าน้ำนมเลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกินข้าน้ำนมรวนชวนให้ลูกฝังแต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน ตัเตรียนพารกเพียรจนสิ้นหยดหึือน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เออ เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดินบูเตรียนพาาเพียนจนสิน้นหยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณ พระคุณแม่นับขะานเกินกว่าอยากหาไหนพอสุธาที่กว้างไกลยังไม่เท่าแม่นี้รวมแผ่นฟ้ามหานาที พระคุณแม่นี้มากเสียยิ่งกวา่ายาแม่อุ้มท้องแสนทอรมาเมื่อลูกเกิดมาแม่นั้นยินดียามหนาวลูกนอนแม่ซ่อนอกไว้ ยามร้อนผิวกายแม่ใช้พัดวียามหิวกระไดแม่ให้ห่วงหาป้อนน้ำข้าวปลาลูกแสนเปรมปรีพระคุณแม่นั้นอนนั้นต์เลือที่ผู้ใดจะมีเสมอมือ เลี้ยงมาจนใหญ่แม่ยอมเหนื่อยกายหาเงินส่งเสียให้เรียนจงอย่าลืมคิดทดแทนคุณท่านก่อนบันปลายแม่เปรียบดังเหมือนร ใส่ใบแกแผ่เนื้อเสียนไว้ผ่านพ้นสักวันคงเปลีๆๆ่ยนคอยมันเพียนเยี่ยมเยียนเมื่อท่านชราแม่คงชงแงอยากแลเห็นหน้า แม่ลูกไม่มาแม่คงเจ็บช้ำหรือดีอย่าทิ้งให้แม่ได้แต่งงยเงามองหาลูกเต่าสักคนไม่มีอย่าคิดลืมแม่เมื่อแก่ชรา ่านเลี้ยงเรามาช่วยชุบชีวีเลือดในอกนั้นกลั่นจนล้นปรีน้ำนมแม่นี้มีค่านับอนันตผู้คนหมื่นแสนทั่วแดนนับล้านแต่ว่าแม่นั้น เห็นมีอยู่แค่คนเดียวผู้คนหมื่นแสนตั่วแดนนับล้านแต่ว่าแม่นั้นเห็น